วัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะคะ วันนี้เราพบกันในวิชาภาษาไทยสำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราพบกับตัวอย่างแบบทดสอบความสามารถด้านภาษาไทย เรื่องการเขียนบรรยายภาพ การเขียนบรรยายภาพคือ การเขียนถ่ายทอดความคิดเกี่ยวกับภาพ โดยใช้ประสบการณ์เดิม การเขียนบรรยายภาพมีขั้นตอนดังนี้นะคะ นักเรียนดูนะคะ ถ้าเรามีภาพอยู่หนึ่งภาพ ขั้นตอนการเขียนบรรยายภาพเราจะเขียนยังไง ข้อที่1เราสังเกตภาพก่อน ว่าในภาพนะมีอะไรบ้างนะคะ เสร็จแล้ว เป็นขั้นตอนที่2คือการเชื่อมโยงเรื่องราว ซึ่งมีวิธีการต่างๆ คือข้อ1เชื่อมโยงด้วยคำ โดยเราเขียนภาพต่างๆให้เป็นคำก่อน เช่นเราเห็นมีสัตว์ เราก็เขียนชื่อสัตว์ไว้ อาจจะเขียนไว้ว่าช้าง ม้า หมี ยีราฟ เสร็จแล้วนะคะ ข้อ 2.2 นำคำเหล่านั้นมาแต่งให้เป็นประโยค ให้สอดคล้องกับภาพ แต่ในประโยคนั้นนะคะ นักเรียนต้องสามารถตอบได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร เสร็จแล้วนะคะนำประโยคที่เราเขียนไว้มาเรียบเรียง ให้เป็นเรื่องราวให้ต่อเนื่องกัน พอเราเขียนเสร็จแล้ว เราอย่าลืมตั้งชื่อเรื่อง การตั้งชื่อเรื่องเราตั้งให้สอดคล้องกับภาพและข้อความที่เราเขียนบรรยาย นักเรียนลองอ่านตัวอย่างดูนะคะ จากภาพเมื่อกี้ ก็จะได้ออกมาแต่งออกมาเป็นเรื่องชื่อเรื่องว่าป่าแสนสุข ทดลองอ่านดูนะคะ นี่คือตัวอย่างการแต่งเรื่องออกมาหรือการเขียนเรื่องจากภาพออกมา สำหรับวันนี้เดี๋ยวนักเรียนลองอ่านดูอีกครั้งนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ